หนิงนะ พี่หนิงเขาอยากกินแกงอ่อม ตำพริกหยาบๆลงไป ตำพริกหยาบๆลงไปแล้วก็ เออ ลูกลูกสาวอยากกินแกงอ่อมคอยก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ทำให้กิน เออ แล้วก็ใส่ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด อืม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่ผักลงไป ใส่ผักรวมลงไป หัวละพา โอ้หัวละพาผักกาด เออ ลูกอยากกินแกงอ่อม เออยายเลยจะทำแกงอ่อมให้ลูกกิน ตำพริก ลงไปตำพริกหยาบๆแล้วใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ ใส่ผักตามใจชอบ ใส่ผักตามใจชอบ เออใส่หัวละพา ผักกาด แล้วก็ต้นหอม เออ ต้นหอมแล้วก็ เออ แล้วก็ใส่มะเขือลงไป ใส่มะเขือลงไป รอก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ทำให้กิน รอแม่แป๊บหนึ่ง รอแม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ทำให้กินเออ ผักยังไม่ยุบเลย เดี๋ยวให้ผักยุบก่อน อ่า ทีนี้ ก็ ใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะ รอก่อนนะลูกนะแม่ทำแป๊บหนึ่ง เออแล้วก็ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมาก แล้วก็ใส่ เออจะให้มันหอม ก็ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนะ แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ ถ้าใส่ข้าวคั่วไปด้วยแล้วมันจะหอม ทีนี้ ก็คน อ่าคนให้เข้ากัน อืม คนให้เข้ากัน สิ่งที่ขาดไม่ได้ ใส่เกลือนิดนึงแก้คาว อืม ถ้าเป็นแกงอ่อม จะต้องมีปลาร้าหน่อยนะคะ ใส่ปลาร้าไปด้วย จะได้รสแซ่บอืม จะได้รสแซ่บรสหอมปลาร้า นะคะ รอแป๊บหนึ่งลูก เฟิร์นเอ้ยมาชิมให้ยายหน่อยลูก